โอเคครับก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับแล้ววันนี้ก็อยู่ช่องอากาอัฟริกาอีกเช่นเคยครับและวันนี้ก็อยู่กับ They're Not Human หรือนั่นไม่ใช่มนุษย์นะครับนี่เลย ในเกมเอ่อดีผมนี่เลยวันนี้ผมก็มาแบบคีย์ของเกมเกมจีบหนุ่มจีบสาวในเด็กดีนะครับนี่เลยอยู่ในอันนี้เลยนี่เลยอันเนี้ย นั่นไม่ใช่มนุษย์ They're Not Human และเกมนี้ทำโดยของคุณมีมอนแปดแปดสองสองนะครับนี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับงั้นเดี๋ยวถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปชมคลิปกันเลยเริ่มได้เลย ง่ายๆคุณต้องตรวจสอบผู้เล่นว่าเขาเป็นคนหรือเอเลี่ยนเป็นคน เปิดให้เข้าไป เป็น <laughs> โอเคเป็นควายไปไถนาไม่รู้ว่าพูดคำหยาบแล้วมันจะโดนเซนไหมล่ะ เออเกมนี้ผมที่ผมเห็นดูมันคล้ายๆแบบเกมไอ้ที่มันเป็นของเพื่อนบ้านอะที่มัน ดังช่วงนี้อยู่อะ เป็นเอเลี่ยนให้กบสีแดงเพื่อเรียกองค์กรและปล่อยเขาให้จัดการไป และบางครั้งเอเลี่ยนใส่หมวกเพื่อปิดบังคุณต้องให้พวกเขาถอดหมวกถ้าเขาไม่ยอม ยอมก็กดสีแดงมันก็มีประมาณนี้โอเค โอ้ สาวสวยเซ็กซี่ ลิซ่าลิซ่าลิซ่าเป็นพี่หรือเปล่าเนี่ย ช่วงนี้การเป็นกระแสละที่ลิซ่าออกเพลงใหม่อะ เปิดเข้าเปิดออกโอเคไปเปิดเข้าเปิดออกเขียนอะไรอ้าวเขียนอะไรไม่รู้กระดาษ สีเอาไว้ไม่มีอะไรครับโอ้ยผมนี่กดเมื่อมีเอเลี่ยนห้ามแต่ห้ามกดเล่นโอเคถ้ากดเล่นพ่อของคุณจะเห็นพีหมดโอเคงั้นเริ่มกันเลยนี่คือห้องของคุณ และนี่ก็คือเจ้าหน้าที่สแตนลีย์โอ้โหน่ารักมาก ปลอดภัยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เกมนี้คุณสามารถทำอะไรก็ได้แต่ตอนนี้คุณยังไม่มีไม่เริ่มงานงานจะเริ่มตอนเก้าโมง แต่สแตนลีย์ของคุณมาตอนแปดโมงยี่สิบเพราะฉะนั้นไปหาทำอะไรก่อน โอ้ยสแตนลีย์โอ้ยไม่น่ามาเร็วเลยโคตรเซ็งทีหลังอาบน้ำดีกว่า โทรหาเพื่อนดูภาพวาดหนังสือสแตนลีย์อ่านนิยายนั่งรอเข้าแล้วจนเริ่มงาน ถ้าเป็นผมผมจะนั่งรอกันนะ แน่ใจว่าแน่ใจนะ ข้างแล้วข้ามเลยนะใจ เพลงรถไถ เพลงรถไถแปรทุ่งนาแดดนี้ไม่มีความหมายหรือเพียงกลิ่นโคลนสาบผ้า ผมเริ่มงานได้ ว้าว เอ้ยอืม เอ้ยคุณผู้หญิงสวัสดีค่ะ อืมคนหรือเอเลี่ยนถามไปดิ ตรวจสอบร่างถามกันเลย โสดไหมครับโสดค่ะทำไมเหรอ เฮ้ยไปไปไปจริงจังอะไรจริงจังอะไรขอเบอร์ได้ไหมครับ โอ้ย ไม่ให้เบอร์โอเค แถมไม่ต้องตะโกนก็ได้ตัวเอง เดี๋ยวไปด้านหน้ามันอ่าตรวจสอบรูปร่างโอเคจุดจุดจุด สวยดี ปล่อยปล่อยคืออะไรอ่ะขอบคุณนะ ก็น่าจะไม่ไม่มีอะไรหรอกมั้งเป็นผู้หญิง ดูปกติดี เฮ้ยอันนี้คือพ่อหนุ่มพ่อ พ่อหนุ่มมาแล้วใช่ไหม ตรวจสอบรูปร่างก่อนเลย ก็หล่อดี ถาม อ๋อเป็นผู้หญิงเลยผมเป็นผู้ชายเธอเด็กอยู่นี่พ่อแม่ของเธออยู่ที่ไหนฮะ เอ่อ โอเคเด็กสมัยนี้ก็โตเร็วเหมือนกันนะ ผมเพิ่งกลับเอ้าผู้หญิงเอ้าผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายเนี่ยผมงง กับดักเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกครับผมชอบกับดักเพราะอย่างเงี้ยผมถึงรักกับดัก ผมเพิ่งกลับมาจากงานปาร์ตี้เพื่อนและพ่อแม่ก็ไม่ก็อยู่ที่นี่ครับ อยากเข้ามานั่งเป็นเพื่อนพี่ไหมครับ <laughs> โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้ไม่ได้ สนุกไหม ก็ดี อ่าเธอคงไม่ได้กินเหล้ามาใช่ไหม ทำไมผู้ใหญ่ถึงชอบถามการจัง ก็อีตาเอ้ยไม่ได้มาหนึ่งขออนุญาตเอาใหม่ครับทำไมผู้ใหญ่ถึงชอบถามการจังกับอีกแค่ตาดำ โอ้ยไม่ได้ถามหมายถึงนั่น ถามไหมลุงลุงมีปัญหาเลยโอ้ยไม่ไม่ผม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 ไม่มีผมไม่มี ใจเย็นใจเย็นเรียกลุงเลยเหรอแต่ผม หน้าเด็กอยู่นะครับ งั้นงั้นลุงขอโทษนะ ใช่ ลุงแดงปล่อยไปเด็กเด็กสมัยนี้ก็ได้เป็นแล้วมั้งก็แค่วัยรุ่น โอ้โหอืม อืม <laughs> ลองแบบนี้เลยเรียกสภาพแล้วผมแบบเมื่อกี้เลย <laughs> ตัวแล้วเนี่ย กดปุ่มแดงผีฝันร้ายในคืนนี้ ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับสำหรับสำหรับคนที่เป็นโรคโรคกลัวรูนะ เฮ้ยตอนนี้เป็นผู้ชายเหรอผู้หญิง สอบรูปร่าง ก็น่ารักดี ถาม คุณช่วยถอดหมวกได้ไหม ถอดเหรอ คุณเห็นปุ่มนี้ไหมเพราะงั้นถอดซะ อ่า เห็นชิงฮังใช่ไหมอ่ะ เห็นชิงฮังใช่ไหม ถามตา แอมถามกัน อืม อืม ผมว่าเขาอาจจะ ไงดีอ่ะ เรียกว่าไงนะ เป็นแบบเหมือนกับชินชินชินฮังอ่ะปล่อยไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง นี่ไงเขาอาจจะไปสำสำนักเดียวกันกับชินชินชิงฮังอ่ะ โอ้ย อ่าเออสวัสดีครับเจ๊ ไม่ทราบว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ มาแปลกๆก็เห็นอะไรเป็นผู้ชาย ว่าเซว่าลองเดนิด How feel you again ขนาดนี้กูนะ I feel you again เข้าเลย พวกนี้ไงผมผมถึงรักกับดักนะ ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชายตรึด หน้าอกเทพจะติดกระจกแล้วนะเนี่ย ผมเชื่อครับปล่อยไปเลยสงใจอ่ะ ไม่นะตัวผม โอเคครับก็ต่อจากเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ผมโดนเจ๊เหลี่ยมเจ๊ลายเจ๊เหลี่ยมผมกดปุ่มแรกใส่เจ๊เลย การเหลี่ยมผมแล้วนี่กดเลย ต่อจากเมื่อกี้เลยครับ โอ้ my god โอ้กัปตันผมเห็นรองฟ้าแค่ครึ่งเดียวกัปตัน เป็นผู้หญิงวันดีพี่ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรกัน ตื้อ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 รอห้องน้ำชาย ปิดเลย เอ่อปิดเลย พูดเออหนักกว่าเมื่อกี้อีกปิดเลย วันนี้พี่วัดตื้ออะไรเนี่ย อืม เปิดเพลงสบายใจเพลง เปิดเพลงเปิดเปิดเพลงให้ให้สบายใจดีกว่าทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพลงกินโคนสามควาย ตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ย สวัสดีไงมิลลี่น่าจะผิวซีดเลยเหรอ อ่าใช่พอดีตุดฮะมันเจอไอ้ตุดเลย มาทำไร มาทำอะไรเหรอครับจะเข้าไปดูว่าเป็นยังไงและจะหาข้าวกินด้วยอ๋อครับถามว่านายมาเมื่อไหร่จะมากินกับเราไหม เออได้ได้ได้ กินหรือยัง อายังมากินกับเราได้กินอะไรเลยบิลลี่เฮ้ยแบลลี่ คำพูดนี้ทำไมมันดูแปลกๆมากินกับเราไหม กินกัน ไม่ได้ไม่ได้ จะเข้าไปใช่ไหม ใช่ฉันจะไปตรวจ เออ เอออันนี้ผมขออันนี้พูดคำหยาบนะเออมึงจะไปไหนก็ไป ประกาศมีคนตายทีศพผิวซีดอยู่หน้าอาคารและเอเลี่ยนแฝงตัวอยู่ข้างหน้า ระวังด้วย เหงื่อเหงื่อตกเลยเออตึ๊ดกดปุ่ม ฮ่าไปแดกลองขีตูดมึงฮ่า มึงทำไรปุ่มกูอะ จุดจุดจุด เปล่าไม่ได้ทำอะไร โอ้ no โอ้อีซ่านอีซ่าน อีซ่าน แต่ไงแกเข้ามาบ่ได้หรอกกระจกมันกระกระหุนโว้ยฮ่าฮ่านี่ไง นี่ไงอะฮ่าวิทยาศาสตร์อะ เออ ไงก็ทางทางก็ได้ ชิหายละ ถึงแม้ประตูจะล็อกแต่เขามาแต่เข้าเขาจะพังประตูเข้ามาได้เหมือนกันนะรีบหาทางหนีเร็ว ต้องหาองค์กร มองข้างรอบหาของรอบๆหาของรอบๆกันคุย คุณหาของรอบๆสุดท้ายไม่มี จะเอแบรี่มาแล้วจ้า เฮ้ยฉันทำงานนี้มาห้าปีแล้วจะจบ เฮ้ยฉันทำงานมาห้าปีไม่จบลงเท่านี้หรอกเว้ย ปล่อยเขาไปเถอะเต็ง นุ้ยปล่อยเขาไปเถอะ เออเต็งชื่ออะไรมึง เต็งชื่ออะไรมึง โอ้ยตัวผมไปละ bad ending โคตรสุดตีสแตนลีย์ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยประมาณสามสิบวันพอเจออีกทีก็ถูกขังในบ้านเล็กร่างกายของเขามีรอยกัดทั่วร่างกายสแตนลีย์ได้สัมภาษณ์ว่าที่เขามีชีวิตอยู่ได้เพราะสอนเอเลี่ยนให้ใช้ชีวิตยังไงและเป็นของเล่นของเอเลี่ยนกัดและเล่นอื่นๆที่เขาไม่ยอมยอมช้ำใจกดหนึ่งไลค์ไว้อะไรเพื่อสแตนลีย์ ไม่นะสแตนลีย์ผมน้องสแตนลีย์